ดูคู่แท้จากเลขวันเกิด
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดเรื่องดูคู่แท้จากเลขวันเกิดนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับเรื่องการดูคู่แท้จากเลขวันเกิดเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะมีความคิดในหัวแล้วว่า คนที่เราคบอยู่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช่คู่แท้ของเราหรือเปล่าใช่ไม่ใช่ดูยังไง วันนี้เนี่ยจะมีวิธีเช็คอีกตำราหนึ่งนะครับ เป็นวิธีการ เช็คคู่แท้จากเลขวันเกิดว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคู่แท้คุณหรือไม่ตามหลักโหราศาสตร์นะครับ สำหรับวิธีการทำนายคู่เนี่ยให้นำตัวเลขวันเกิดของคุณกับของคนที่คุณรักเนี่ย มาบวกรวมกัน เช่นคุณเกิดวันที่ยี่สิบ คนรักของคุณเกิดวันที่สามสิบ ให้เอาตัวเลขมาบวกกัน ผลลัพธ์เนี่ยก็คือยี่สิบบวกสามสิบก็ได้ห้าสิบใช่ไหม จากนั้นเนี่ยก็เอาห้ากับศูนย์มาบวกกัน ผลรวมก็คือห้านะครับ บวกกันให้เหลือเลขตัวเดียวนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ค่อยอ่านคำทำนายดัง ต่อไปนี้ นะครับ คู่รักต่อไปนี้เนี่ยที่ได้หมายเลขหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นคู่ชีวิตที่มักจะต้องพบเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่คุณทั้งสองเนี่ยจะต้องพิสูจน์ด้วยกันบ่อยครั้ง ถึงแม้ว่าบางครั้งชีวิตของคุณเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของความคิดที่แตกต่างกัน แต่คุณทั้งสองเนี่ยก็จะสามารถก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้อย่างง่ายดายคุณทั้งสองเนี่ยมีความสามารถในการปรับความเข้าใจแล้วก็ปรับตัวเข้าหากัน หากคู่ของคุณทำงานหรือมีการลงทุนก็จะถือว่าเป็นความโดดเด่นในเรื่องของการงานนะครับ ต่อมาที่คนที่ได้หมายเลขสองนะครับ คุณกับคนรักของคุณเนี่ยมีอารมณ์ที่แปรปรวนค่อนข้างง่ายนะครับ มีอารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์ร้อน แต่ในบางครั้งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใจเย็นมีสติจุดเด่นของชีวิตคู่คุณเนี่ยก็คือต่างฝ่ายต่างจะมีความห่วงใยให้ซึ่งกันและกัน มีการเทคแคร์ความรู้สึกของฝ่ายตรงข้าม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แสดงออกอย่างชัดเจน แต่ก็สามารถรู้ได้จากการกระทำ คู่รักที่ได้หมายเลขสาม ชีวิตรักของคุณเนี่ยมักจะมีรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือย บ่อยครั้งที่เงินของคุณเนี่ยหมดไปกับของที่ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่และที่สำคัญเนี่ย คุณกับคนรักของคุณเนี่ยขาดความอดทนในบางเรื่อง บางเรื่องก็ยอมกันได้ บางเรื่องก็ยอมกันไม่ได้ แต่ข้อดีของคุณเนี่ย ถึงแม้จะมีการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนี่ยแต่คุณก็ยังสามารถหาเงินเข้ามา ใช้ได้อยู่เรื่อยๆนั่นเอง คู่รักที่ได้หมายเลขสี่นะครับเป็นชีวิตคู่ที่มีความจริงจังอาจจะเกินไปสักนิดนึง จนทำให้ขาดความโรแมนติกแม้ว่าคุณและคนรักเนี่ยต่างมีความเป็นผู้ใหญ่ในการ ใช้เหตุผลในการเจรจาในการคุยเนี่ยแต่ข้อเสียคือถ้าคนใดคนหนึ่งอารมณ์ไม่ดีแล้วเนี่ยก็ยากที่จะควบคุมอารมณ์ได้คู่รักที่ได้หมายเลขนี้เนี่ยก็ควรที่จะหาเวลาส่วนตัวให้กันมากขึ้นควรมีเวลาที่จะไปเที่ยวไปพักผ่อนกันบ้างก็จะดี คู่รักที่ได้หมายเลขห้า ชีวิตรักที่ใกล้ชิดในเรื่องของการทำบุญหรือว่าเกี่ยวกับสายมูเนี่ย หมายเลขนี้ค่อนข้างดีนะครับก็คือเป็นคู่รักที่มักจะพากันไปทำบุญพาไปช่วยเหลือผู้อื่นนะครับแล้วก็มักจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลืออยู่เรื่อยๆชีวิตคู่ของคุณเนี่ยมีความจริงใจต่อกันเป็นคู่ชีวิตสายมูสายบุญสายทำความดีนะครับมักจะไม่ค่อยมีความลับต่อกันสักเท่าไหร่นักมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วก็คอยช่วยเหลือคนรอบข้างอยู่เสมอ บางครั้งอาจจะมีคิดมากเกินไปบ้างนะครับแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สักเท่าไหร่เพราะว่าคุณทั้งคู่ก็สามารถจัดการมันได้ดี คู่รักที่ได้ผลรวมเป็นหมายเลขหก คู่รักของคุณเนี่ยเป็นคู่รักที่มีความโรแมนติกแล้วก็มีเรื่องให้สวีทหวานอยู่บ่อยๆชีวิตคู่ของคุณเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจความเห็นของคนรอบตัวเท่าไหร่คุณและคนรักเนี่ยมักจะทำอะไรตามความรู้สึกตามใจของพวกคุณทั้งคู่มากกว่าข้อเสียคือบางครั้งเนี่ยคนใดคนหนึ่งเนี่ยอาจจะยังมีความเจ้าชู้อยู่นิดๆอาจจะมีการหยอกเล่นกับคนอื่นอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับต่อมาคู่รักที่ได้หมายเลขเจ็ดอ่า ชีวิตคู่ของคุณเนี่ยอาจจะต้องพบเจอปัญหาบ้างแต่คุณทั้งสองคนเนี่ยดีตรงที่ว่ามีความอดทนแล้วก็ไม่ยอมแพ้กับปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่เนี่ยก็มักจะมีการพูดคุยเจรจาซึ่งกันและกันแล้วก็แก้ไขปัญหานั้นให้จบลงได้ด้วยดีแม้บางครั้งจะมีปากเสียงกันบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรนะครับคุณทั้งคู่เนี่ยมีความสามารถในการ อดทนฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ดี คู่รักที่ได้หมายเลขแปดชีวิตคู่ของคุณเนี่ยเรียกได้ว่ามีทั้งการนำแล้วก็การตามเป็นผู้นำที่มีความสามารถในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้อย่างเด็ดขาดมีการวางแผนชีวิตวางแผนอนาคตได้ดีการงานหรือการเงินก็มักจะมีการวางแผนเอาไว้ก่อนมีการตั้งหลักปักฐานแต่ข้อเสียคือ คนที่เป็นฝ่ายตามเนี่ยมักจะมีนิสัยที่ดื้อเงียบไม่ค่อยยอมในบางครั้งต้องลองปรับเปลี่ยนนิสัยพูดคุยกันทำความเข้าใจกันให้มากกว่านี้มีอะไรเนี่ยก็พยายามอย่าปิดบังซึ่งกันและกัน ต่อมาคู่ชีวิตที่ได้หมายเลขเก้า ชีวิตคู่ของคุณเนี่ยถือว่าเป็นคู่ที่มีความราบรื่นไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเข้ามากระทบเท่าไหร่ต่างคนต่างมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ใจเย็นแต่ในบางทีชีวิตคู่ของคุณเนี่ยอาจจะจืดชืดแล้วก็ไม่ค่อยโรแมนติกมากนักสำหรับคนที่ได้เลขนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรใหญ่ๆเข้ามาเนี่ยก็ควรที่จะหาความ โรแมนติกหรือหาความสุขจากการเป็นคู่รักกันบ้างนะครับ ซึ่ง ทั้งเก้าหมายเลขนี้ไม่ว่าใครจะได้หมายเลขไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในทุกๆครั้งนะครับเพราะว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ยคนเราสามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยกันได้เสมอนะครับขึ้นอยู่กับอายุแล้วก็ การที่เราศึกษาหาความรู้เรื่องต่างๆนะครับคนเราเนี่ยสามารถโตขึ้นได้ตลอดนิสัยคนเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้เรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยก็ปรับตัวกันให้รักกันนานๆนะครับส่วนใครที่อาจจะมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็อดทนนิดนึงนะครับเพราะว่าความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหานะครับบางทีเนี่ยเราทะเลาะกันวันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้จะดีกันไม่ได้นะครับก็ขอให้ใช้ความอดทนแล้วเรื่องร้ายๆก็จะผ่านไป นะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ